ก็มีลักษณะแข็งเหมือนหิน เวลาส่องไฟเนี่ยไข่มุกเขาจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าจากฟ้านะเป็นสีเขียวมรกตนี่ไงก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง
ครับ
ขนาดประมาณเหรียญ50 สตางค์นี่แหละค่ะซึ่งคุณนิการนะคะก็เล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยขายข้าวแกงตามตลาดนัด
กับข้าวด้วยทำไก่ขายด้วยนะ
แล้วก็เลี้ยงไก่ชน
มันถึงเวลาต้องทำอ่ะ
ขายนะหากตัวไหนไม่สมบูรณ์ก็จะชำแหละชั่งกิโล
โอ้โฮ
ซึ่งวันที่พบไข่มุกเนี่ยก็คือเชือดไก่ไป4ตัว
ครับ
พบตัวนี้แหละขณะผ่าท้องมีเม็ดอะไรบางอย่างอยู่ในท้องเขาบอกว่าถ้าจะว่าไปว่าไก่กินก็คงไม่ใช่เม็ดมันใหญ่ไงไก่มันไม่น่าจิกกิน
อา อืม ครับ
และที่สำคัญตอนที่เธอเจอเนี่ยมันอยู่นอกกระเพาะอยู่ข้างๆตับ
เออ
ถ้ากินจริงก็ต้องอยู่ในกระเพาะสิ
เอออันนี้น่าคิดมีความเป็นไปได้
เธอบอกกับเราแบบนี้แล้วก็มาดูที่หลังก็พบว่าหงอนเป็นรูจากด้านหลังซึ่งแปลกจากตัวอื่นที่หงอนจะตัน
ครับ เอาอีกแล้วเหรอโอ้
เธอบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเชือดไก่มานับไม่ถ้วนเลยนะอันนี้หงอนเป็นรูแบบนี้
อานี่ไงนี่ไงนี่ไง ครับ
แล้วก็คิดว่าไข่มุก